โอ้ ลูน่าเห็นมอเรลลูก นี่ไงนี่ไง
Mama, I got it.
Oh my god
ทำไมมัน yellow?
นี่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  ดอกนี้สวยมาก อุ้ย น้ำ
มัน
อุ้ยข้างล่างอีกนู่นนู่นนู่นข้างล่างอีกนู่นนู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่า นู่นนู่นกล้องซูมไปนั่นไง โอเคเอาตัดเร็วเร็ว
What?
มากับลูกก็อย่างนี้ค่ะทุกคนลูกอยากตัดเอามา อุ้ยดอกนี้สวยเห็นไหมคะนี่
Why do the mom and dad get a bunch of morels?
You want some?
Mm-mm.
Because you don't eat it, that why. สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้แม่บีกับพี่ลูน่าเข้าป่านะคะ <laughs> เจ้าเลี่ยมอยู่บ้านกับแดดดี้เนาะถ้ามาสองคนนี้เดี๋ยวป่าแตกนะคะ วันนี้ก็พวกเราเสี่ยงดวงกันมาลุ้นดูนะคะ ในจุดที่แม่บีเคยมาเก็บเห็ดนางรมทองนะคะ เนื่องจากว่าปีนี้อากาศค่อนข้างที่จะอุ่น แล้วก็อากาศร้อนเร็วนะคะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาฝนตกชุกมาก เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะว่าเห็ดจะออกไหม ตรงนี้คือขอนที่ ปกติแล้วถ้าเห็ดนางรมทองออกคือเขาจะขึ้นแบบเต็มไปหมดเลยอะค่ะ แสดงว่าเรามาเร็วเกินไป <laughs> ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวมาดูข้างในสิ เป็นยังไงมั่ง อุ้ยยังไม่มี มีแต่เห็ดไอ้ แฟชั่นแบ็ค แก่ๆแล้วไม่กี่ดอก เนี่ย ร่องรอยของเขาเห็นไหมคะ จากปีที่แล้วเนี่ย <laughs> ยังมีอยู่เลย เขายังไม่ขึ้น เดี๋ยวต้องรอหน่อยนะคะ โอ้ ลูน่าเห็นมอเรลลูก นี่ไง นี่ ไง
Mama, I got it.
Oh my god
ทำไมมัน yellow?
นี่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  เจอแล้วเจอแล้ว
แม่แม่แม่ดูตรงนั้นตรงนั้นแต่
ไหนไหน
มันดูเหมือนมัน step on.
โอ้ อันนี้เหรอ
อือฮะ
อุ้ยได้ได้เดี๋ยวเราต้องหาดีๆแล้วลูก มันต้องขึ้นอีก ตัดดีๆลูก
I like this squeaky.
โอ เคเอามาให้แม่สิ
Ah, it's stuck.
ไหน ว้าว นี่ดอกโอเคเลยนะลูก เอาไหนอีกดอกหนึ่งที่หนูเห็นน่ะ นี่ไงนี่ไง อ่ะ นี่
It's kind of spiky.
<laughs> ได้เห็ดมอเรล อย่างน้อยก็ได้เห็ดมอเรล 2 ดอก
Ow! Shing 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 shing.
Grab. Sort of.
โอ้ยบังเห็ดหมด
It's like
มันติดแล้วลูกนะแม่ดูสิ
<laughs> This is squishy.
โอเค น่ารักจัง เดินหารอบๆต้นนี้สิลูกมีอีกไหม ไม่แน่นะ เราอาจจะเจออีก มีอีกดอกนึงดูซิมันมีเพื่อนมันอีกวะหายากด้วยนะเนี่ยโอ้ยดอกนี้ เฮ้ย อันนี้สวยรู้นะ ดึงเลย
เหรอ
นี่
Wow. I'm going to look for others.
โอเค เรามาอีกป่าหนึ่งนะคะ ในระหว่างทางกลับบ้านนะ เราจะมาแวะดูว่าจะมีเห็ดมอเรลออกอีกไหมนะ โอเค นี่ไง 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 ดอกนี้ นี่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 
Oh.
บอกให้ลูน่าดู ลูน่ามองไม่เห็น โอเค มือนี่แหละหยิบเลย นี่ นู้นไงลูกอีกดอกหนึ่งตั้งอยู่ตรงนู้นไปเอาเร็ว
เอา
เห็นไหมนะ ไปไหนแล้ว นู่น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 ตาลาย นี่ เอาโอ้ยดอก
เอา
นี่ตั้งตางานสวยๆเลย เห็นไหมนะรับแสงแดดเลย
ให้น่าทำ
ตัด
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ดูดีๆสิ แถวนี้มีอีกเปล่า อุ้ย อันนี้ข้างทางอ่ะลูก ดูซิมันได้ไหม นี่ <laughs> มันหักแล้วน่ะ เออ ตัดเอา <laughs> แขนเป็นอย่างนี้ล่ะ สภาพ โอ้ย โอ้โน่นโน่นโน่นตรงนี้ ตรงนี้ลูน่าดอกเริ่มเลย นั่นไง เห็นไหม นั่นนั่น
I want to.
นี่ไง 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 มาตัดเร็วๆ ดอกเริ่มเลย อือหือ ว้าว ไหนอีกดอกหนึ่งที่หนูบอกมัน <laughs> หนูจะเหยียบเอาว่าตรงเท้าลูน่านะลูก ตรงเท้าลูน่า
Uh-huh, and then
เอาตัดเร็ว
ตอนนั้น Bruh.
ฝนตก แล้วชะดินใส่มันเนี่ย มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
Bruh.
เดินไปดูรอบๆสิ
Ow.
นี่ไง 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 ลูกดอกนี้อ่ะ เห็นไหมนี่ นี่ เอาตัด
Okay.
อุ้ย อันนี้สวยมาก
Sing, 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 sing. I'm just kidding.
ชวบมา นี่ โอ้ เห็นแล้ว แม่เห็นแล้ว <laughs> นี่ไง นี่ไง เออ เอา ตัด โอเค คุณค่ะดูอีกสิมีอีกไหม อู้ลูน่าตรงนู้นตรงนู้นดอกสวยๆข้างใน นู่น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 ดำดำ
โอ้
ดำดำเห็นหรือยังไปทางไหนแล้วเนี่ยหนามเต็มเลย
เห็น
เข้ามาได้ไหม ถ้าหนูเข้าไม่ได้เดี๋ยวแม่เอาเอง อุ้ยนี่ไง ดอกนี้สวยมาก อุ้ย หนาม
And
อุ้ยข้างล่างอีกนู่นนู่นนู่นข้างล่างอีกนู่นนู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่า นู่นนู่นกล้องซูมไปนั่นไงมาเอาดอกนี้ก่อนเร็วๆมาเอาดอกนี้ก่อน
I can't see any.
มาเอาดอกนี้ก่อน เร็วๆมากับลูกก็อย่างนี้ค่ะทุกคนลูกอยากตัดเอามา อุ้ยดอกนี้สวยเห็นไหมคะนี่ อ่ะเดี๋ยวตามไปเอาดอกข้างล่าง เห็นไหมนะเมื่อกี้อ่ะ ตาลายไปไหนแล้ว <laughs> นู่นนู่นข้างล่างนะลูก โอ้โห
Oh,
เห็นไหม
yeah.
เอาไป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 เอา โอ้โหทุกคนสภาพ หัวเหยยุ่งหมดแล้วตอนเนี้ย อุ้ยดอกแต่ดอกสวยนะดอกสวยนะ
Mm-hmm.
ไหวไหมเนี่ย
I wonder if there are any more.
นี่ไงนี่ไงพอเข้ามาใกล้ๆเรามองไม่เห็นนี่ นี่ เห็นไหมนะเอาตัด
เอ้ยแม่เห็นอะไรไหมแม่แค่ดูเขาเอาใจ
นู่นไงด้านข้างแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วเอามามาด้านซ้าย เลี้ยวซ้าย ทางนี้เลี้ยวซ้ายทางนี้ ทางนี้ทางนี้ นู่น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 เห็นไหม นู่นนู่น
Cat stuck.
ใกล้ๆขอนไม้นู่น ไปเร็ว
Ow. Jesus.
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวก็ตาลายขออภัยข้างหลังนู้นมีอีกเดี๋ยวค่อยไปเอาข้างหลังน่ะไปเอาดอกนี้ก่อน โอเคเอาดอกนี้ก่อน นี่
I was supposed to pass on.
เอา ตามเข้ามา ทุกคนต้องคานต้นไม้
This
มันบัง
is the hardest part
อุ้ยแต่ตรงนี้ดอกสวยนะ
ever.
ทุกคนอยากให้เห็นสภาพตอนนี้มากทุลักทุเลทั้งสองแม่ลูก
La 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 la.
คุณค่ะ นี่ อุ้ยแม่เจอ half morel เห็ดมอเรลก้านยาว ดอกหนึ่งตรงนี้นี่นี่ โอ้โหทุลักทุเลมากทุกคนกว่าจะได้เห็ด
Oh, ow, ow.
นี่ โอเค เดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเราจะมาเอาอีกดอกหนึ่งที่เห็นเมื่อกี้มันอยู่ใต้ใกล้ๆขอนไม้อันนี้แหละลูก นั่นไงตรงนู้นไงไปเอานู่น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 ไป
Uh-huh. Okay.
เห็นไหม มันโคโลอยู่คุณนะไป
Uh-huh. I got it around these
นี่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 
Ow.
แม่ขอดึงนะนี่ฮะให้แม่เก็บมั่งนะ
Uh-huh.
โอ้ยอีหล่าเอ้ยนี่ นี่ไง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 ดอกนี้นี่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  มันมองเห็นเห็นไหมนะเห็นหรือยังดอกเริ่มเลยนี่
Oh.
โอ้นี่นี่นี่เอามาตัดเร็วเร็ว มา
Ow.
จะรอดไหมเนี่ย เอา
What มันคืออะไร
นี่ไง เอาตัด นี่จะเหยียบแล้วนี่จะเหยียบแล้วหยุด
น่ารู้มันอยู่ตรงนั้น
<laughs> เอาตัด
ดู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 
โอเค มาให้แม่ โอเค
มันคืออะไร
นี่สวยสวย มันคืออะไรล่ะลูกเห็นมอเรล
What type?
นู่นนู่นนู่นดอกโน้นไปหาฟรีมอเรล
ฮะ
เห็ดมอเรลก้านยาวข้างถนนนี่ลูก นี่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 เห็นไหมนี่
โอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
เอาเก็บ ตัดเร็วๆเอาก็มันกินได้ลูกมันคือเห็ดมอเรลก้านยาว
ทำไมเก็บ You <laughs> didn't even.
นี่
You don't even.
อะไร
Oh my god, there's a little frog there.
<laughs> ตกใจกบ โอ้ นี่ไง เห็ดโมเรลก้านยาวมันได้ไหมนะ เห็นก้านโคโลเคเล่อยู่นะ มันดูสิ
Bleh.
มันได้ไหม ได้ไหม มันเริ่มแก่แล้ว นี่ นี่เหี่ยวแล้ว ดูสิแถวนี้มีเพื่อนมันอีกปะ
Can't see any.
ตาลายค่ะ ทุกคน ตาลายมาก นี่นี่นี่ดอกหนึ่งมานี่มานี่ เราจะเก็บหนูทำไมงั้นแม่เก็บนะ เห็นยัง นี่ไง
โอ้ ตรงนั้น
เออ เอาเก็บเร็ว ตัดให้ต่ำๆ เออ เอามา ดูอีกซี่มีอีกไหม นู่นอยู่ตรงนู้น แม่มองไปเห็นข้างในนู่น เดี๋ยวตามไป
แม่ดูตรงนี้
ไหน
มันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ เห็นไหมก็มันมีพัดที่มันคัดน่ะ
เอาเหรอ มีคนตัดไปแล้วเหรอลูก ไหน อันที่หนูเห็น อันเดียวกับแม่เปล่า ดูดีๆสิลูก โอ้ คนละอัน เอาหนูเก็บอันนี้ก่อน อุ้ย เก็บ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 
I finally found my first morel by myself. There's
มา ดูดีๆนะ ถ้ามีแล้วมันจะมีอีก อันที่แม่เห็นเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ว แม่ตายแล้ว ตาลายแล้วแม่มองมา
Oh, eat, eat, eat.
ไหน โอ้โอ้ดูน่าเจอแล้ว อ่ะตามค่ะ เอาเก็บเลยลูก เก็บ เอาลุย มีอีกป่ะ ข้างหลังหนูแน่ๆเลย นู่นนู่นข้างบนลูก ดูดีๆสิ นี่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 โผล่หัวมานี่ นี่นี่เห็นไหมนี่ อุ้ยดอกใหญ่นะเนี่ย
Oh my god, it's so sideways.
เอา
Shing. <laughs>
เอานี่ดินมันออกเลยสิลูก เออ แล้วอันที่แม่มองเข้ามา นู่นนู่นโอ้ยสองสามดอกติดกันดูนะ ตามทางนี้ทางนี้ นี่นี่นี่เห็นไหม เป็นทางเลย
Oh my god, it's so squishy.
นี่
<laughs> Squish.
หนึ่ง อันหนูตัดแม่เก็บ เอานู่นนู่นโตสองสาม นี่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 เดินเลยไปแล้ว ตรงนี้ เอาอันนี้ก่อน เออ เอาตัด เอานี่นี่ดอกนี่นี่ใกล้ๆกันนี่ ตัดให้ต่ำๆแม่บอกนะลูก หยิบมา
Ah.
เออ เอามาโอเค มีอีกไหม ต้องนั่งลงลูกนั่งลงแล้วมองดีๆ นี่นี่นี่ลูน่าดอกนี้
ดอกที่แม่เห็นเหรอ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแม่จำไม่ได้แล้ว <laughs> แม่ตาลาย <laughs> นี่เอาอันนี้ก่อน เอาอันที่เราเห็นก่อนนี่
Oh, I thought there's a ladybug on me.
เอารีบตัดเลย แม่บอกว่าให้ตัดต่ำๆลงไปกว่านี้ เอาเมื่อกี้นี่ไปไหนแล้ว นี่ไงลูน่าแม่เจอแล้ว สองอันลูก เอานี้ก่อน แล้วอีกอันนึงอยู่ตรงนู้น ต้องเดินอ้อมต้นไม้ไป นู่นไง นู่นไง เอ้า <laughs> อันนี้กระเบียบ นี่ โอ้ยเนาะ ตาลายค่ะ ตาลาย ต้องจ้องไว้ตลอดไม่งั้นนี่คือคลาดสายตาแล้วคือ หายไปเลย นี่ เพิ่มมาอีก3ดอกตรงนี้ โอ้ยลูกสาวฉันทุกคน กลัวแมลงจะเป็นจะตาย พอเห็นงูวิ่งเข้าใส่ <laughs> บอกเจองูเจองูวิ่งเข้าใส่ โอ้ยเนาะ แถวนี้ไม่มีงูที่มีพิษนะ แต่ถ้ามีก็จะเป็นงู ที่เขาเรียกว่างู water snake อะงูน้ำที่มันอยู่ในน้ำอะค่ะ มันไม่มีพิษ
I mostly got this snake off.
You like it? It's okay. It's sparkling water.
มอเรลที่ลูน่าเก็บอะลูก หนูชอบมันไหม ไม่ชอบ เก็บอย่างเดียว โอเค <laughs> How about you, Daddy? Okay, please.
Why do the mom and dad get a bunch of morels?
You want some?
You want some?
Mm-mm.
Because you don't eat it that wise. It
Mm-hmm.
<laughs> สีหน้าเหมือนเพิ่งตื่นเลย <laughs> ใช่
George first, George.
Yeah. One go. I want to.
Here's the thing, though.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
อร่อยมาก
8,
I changed the text size because it's going to be protected on the view sign
9, 10, 1, 2, 3, 4, 5.
screen.
Do your friends like these as much as we do? Or like the golden oysters more?
I don't know. Thai people like the mushroom soup, so we like a bolete.
Daddy! Daddy! Daddy, what's your second favorite type of mushroom?
Probably chanterelles.
First?
Morels.
Third. Third.